สวัสดีครับ วันนี้ก็มีข่าวดีจาก Line shopping นะครับก็สำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับมีข่าวดีตรงที่ว่าสำหรับใครที่ยังไม่ได้ขายใน Line My Shop นะครับหรือสินค้ายังไม่ได้ไปปรากฏใน Line shopping นะครับตอนนี้ขายฟรีไม่เสียค่า GP นะครับแล้วก็สิทธิประโยชน์มากมายเลยนะครับเช่นนะครับมี 3 ข้อก็คือเงินสนับสนุนร้านค้ารวมมูลค่ากว่า 1,800 บาทนะครับได้เงินสนับสนุนค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในการใช้บริการ Rabbit Line Pay เป็นเวลา 30 วันและข้อ 3 มีโอกาสได้ถูกรับการโปรโมทร้านค้าผ่านสื่อต่างๆของ Line shopping นะครับในอีเวนต์ Hug SME นะฮะนอกจากนั้นแล้วนะครับฟรีไม่มีค่า GP นะครับมีโอกาสได้เข้าคลาสเรียนฟรีจาก Line shopping นะครับแล้วก็พิเศษค่าส่งไปรษณีย์ไทยนะฮะด่วนเริ่มแค่ 19 บาทได้สิทธิ์ทุกร้านค้านะครับแต่สำหรับใครที่จะเข้าร่วมโครงการแน่นอน step แรกนะครับคุณจะต้องเปิด Line My Shop ก่อนซึ่งผมก็ได้ทำคลิปสอนไว้แล้วเนาะวิธีการเปิด Line My Shop นะครับ step ที่ 2 คุณจะต้องทำสร้างร้านค้าให้พร้อมขายนั่นคืออย่างน้อยต้องมีสินค้าอย่างน้อย 3 รายการและข้อ 3 ครับไปเปิดรับชำระเงินด้วยระบบบัตรเครดิตหรือเดบิตนะครับด้วย Rabbit Line Pay นะฮะก็จะทำให้ร้านค้าของเราเนี่ยพร้อมเข้าร่วมโครงการนะครับ นอกจากนั้นสิทธิประโยชน์นะครับการเปิดรับชำระบัตรเดบิตเครดิตเนี่ยข้อที่ 1 ก็คือฐานลูกค้าเพิ่มขึ้นนะครับเมื่อรับชำระด้วยบัตรเครดิตได้นะครับข้อ 2 ลูกค้าได้รับ Line Point 1 Point เนี่ยเท่ากับ 1 บาท ซึ่งลูกค้าสามารถเอา Point ตรงนั้นเนี่ยกลับมาซื้อสินค้าในครั้งถัดไปได้นะครับและข้อ3นะครับสามารถนำ Line Point เนี่ยกลับมาใช้เป็นส่วนลดที่ร้านค้าของคุณในครั้งถัดไปได้ และข้อ4นะครับสามารถลุ้นโปรโมทกับ Line shopping ฟรีได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเค และเราสามารถแชร์ลิงก์ตรงนี้นะครับหน้าร้าน Line shopping นะฮะที่มีการผูกกับ Line My Shop ของเราไว้เนี่ยไปในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ อาจจะผูกไว้ที่ปุ่ม ลิงก์ต่างๆ ในหน้าเว็บไซต์ ในหน้าแฟนเพจ Facebook ต่างๆ ก็สามารถทำได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นแคมเปญที่ดีมากๆนะครับ ตอนนี้สำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่ทำธุรกิจอยู่นะครับ ก็แนะนำเลยนะครับ ให้ลองไปสมัครดูนะครับ สวัสดีครับ